ครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ เนื่องจากมีคอมเมนต์มานะ ว่าอยากดูนิสสัน big-m นะ ผมก็จัดให้ตามคำขอนะครับ ส่วนพี่ๆนะครับ เพื่อนๆอยากจะดูรถรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมก็จะมารีวิวแบบนี้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นนิสสัน big-m ฝาแดงจอโค้งนะครับคันนี้นะ รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะครับ ก็เดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่เสียเวลาไป นี่นะครับก็เป็น กระบะหัวเดี่ยวนะ กระบะมือสองราคาถูกนะครับคันนี้ป้ายทะเบียนบล1706นะครับ เดี๋ยวมาดูพรบสักหน่อยนะครับคันนี้2565นะครับเล่มทะเบียนอยู่ในนี้แล้วนะครับ ชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดู วันจดทะเบียนนะครับ วันที่4กันยา2539นะนี่นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ หน้า18นะครับนี่นะ ครับก็ เอกสารพร้อมโอน นี่ครับ เดี๋ยวรีวิว กระบะหลัง นี่นะครับ นี่ฮะ อันนี้ มียางอะไหล่ด้วยนะหนึ่งเส้นนะ รอบๆคันก็จะประมาณนี้ เบนซินนะคันนี้ ก็เดี๋ยวไปรถทดลองขับดูเนาะ กระจกไม่แตกไม่ร้าวนะครับกระจกดี ก็เดี๋ยวไปทดลองขับกันดูดีกว่าเนาะไปครับ นี่นะครับภายในเนาะจอโค้งนะครับ เบาะก็ใช้ได้นะครับก็นะแต่ว่าที่นั่งนี่คนขับเนี่ยจะมีชำรุดบ้าง แต่ว่าภายในก็โอเคนะ ครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 231,011นะครับนี่นะ จกก็เป็นมือหมุนนะครับ ขึ้นลงได้ ไม่มีปัญหา ครับตาม เห็นไหม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันสักหน่อย นี่ครับกุญแจก็อยู่นี่ สองดอกเลยนะคันนี้นะครับรถเจ้าของก็ให้มาสองดอกเลยนะ เขาเกียร์ว่าง นะ เบรกมือใช้ได้ ครับก็ สตาร์ทติดง่ายนะ เดี๋ยวจะลอง เข้าเกียร์ดูสักหน่อย เข้าเกียร์สองครับ เข้าเกียร์สองดีไม่หลุดไม่หลวมนะครับเนี่ย ก็โอเคครับเครื่องดิ้ม เกียร์สาม ครับก็ ลองให้ครบทุกเกียร์นะให้เข้าได้นะครับไม่มีปัญหาก็ โอเคนะ ไม่หองไม่หอนก็นั่น นี่ครับก็โอเค เกียร์สี่ครับคันนี้เกียร์สี่แล้ว ครับ ระบบไฟเลี้ยว เลี้ยวยูเทิร์นนี้นะ ก็โอเคเลี้ยวได้ครับ เบรกดีครับเบรกได้เบรกโอเค ก็ ปรับมาเป็นเกียร์ สองครับ ลองให้ครบนะอันนี้ นะครับ ผมก็ขับมือเดียวนะครับเนี่ย มือหนึ่งถือกล้องไปด้วยนะครับ ก็ พวงมาลัยก็ไม่หนักไม่กินซ้ายกินขวานะ ขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ มาเป็นเกียร์ห้านี่ครับเกียร์ห้าก็ เข้าได้ นะก็ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวใช้งานได้ครบนะ เบรกดีครับ เบรกได้ ไมล์ขึ้นนะครับเลขไมล์ขึ้นนะ แต่เลี้ยวยูเทิร์น ก็โอเคอยู่ครับคันนี้ ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยเนาะ ก็ นี่นะเครื่องยนต์นะครับนะBD25 นะนี่ครับ นิสสันฝาแดงนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดู ท่อน้ำสักนิด โอเคนะเครื่องนิ่งเดินเบาสะดวกเดินเบาไม่สะดุดนะครับ โอเค สำหรับนิสสัน big m ฝาแดงคันนี้นะเจ้าของนะครับเขาเปิดราคาไว้ที่ 89,000 นะก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถเขาได้โดยตรงนะครับนะเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายคันอื่นก่อนนะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาถ่าย ตรงนี้ก่อนเนาะก็ยังไงกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแบบนี้นะให้กดติดตามแบบนี้ไว้ นะ เวลาผมลงครับก็จะลงทุกวันเวลา 18:30 น.นะก็ให้กดติดตามไว้ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ